สวัสดีค่ะ ขณะนี้ดิฉันยืนรายงานอยู่ที่ซอยที่ดินไทย ถนนเทพารักษ์ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งเป็นที่ตั้งของการเคหะแห่งชาติเทพารักษ์สี่ โดยมีเอกชนผู้ร่วมทุนรายหนึ่งเข้ามาร้องกับทางสถานี ในกรณีที่มีข้อพิพาทกับการเคหะแห่งชาติ ก็จะมีป้ายสองป้ายนะคะ ซึ่งติดคู่กันอยู่ ข้อความในป้ายนี้ก็เป็นข้อความที่เกี่ยวถึงเรื่องของความขัดแย้ง และข้อความที่ตรงกันก็คือในเรื่องของเอกสิทธิ์ของที่ดิน ว่าใครเป็นผู้ครอบครองที่ดินแปลงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับทาง เอกชนผู้ร่วมทุนที่ไม่ได้มาร้องเรียนกับทางสถานีว่าทางเอกชนรายนี้มีความเดือดร้อนอย่างไร
วันนี้พี่รู้สึกพี่ไม่ได้รับความเป็นธรรมค่ะนะเพราะ อยู่ดีวันดีคืนดีพี่ก็ถูกลากรถของพี่ไปต่อหน้าต่อตานะคะซึ่งใช้วิธีการนะคะมีชายฉกรรจ์จะใช้ด้วยการ เอ่อเอารถพี่ไปอย่างเดียวนะคะ โดยไม่แจ้งวัตถุประสงค์นะคะแล้วก็ ไปต่อหน้าต่อตาเลยนะ คือพี่อ่ะไม่มีแรงที่จะไปต่อสู้เขาได้หรอกนะคะวันนั้นพี่ก็คนเดียวนะก็วันนี้พี่ก็จะมา ทวงทรัพย์นะซึ่งเป็นรถของพี่เอ่อเป็นรถหกล้อนะคะเป็นรถสี่ล้อนะคะ เป็นทั้งรถหกล้อค่ะรวมกันค่ะนะค่ะเป็นทั้งรถหกล้อแล้วก็รถสี่ล้อซึ่งวันนี้พี่จะมาตามรถคืนนะ
พี่เขาจะเข้าไปถามกับเจ้าหน้าที่การเคหะนะคะว่ารถเนี่ยที่เอาไปอยู่ที่ไหน แล้ววันนี้เราต้องคือเราต้องใช้งานเพราะเราเป็นคือเป็นเราทำมาหากินนะเนาะใช้รถทำมาหากินวันนี้
อืมใช่เราทำมาหากิน
คุณเอารถไปเนี่ยประมาณสิบกว่าคันเนี่ยคุณเอาไปเก็บไว้ที่ไหนวันนี้เราจะขอทรัพย์เราคืน ตอนนี้ก็มีทางพี่คุณพี่เนี่ยแจ้งเอ่อสมสพอบางพลีไว้แล้วในเรื่องของการลักทรัพย์นะคะไปเนี่ยวันนี้ก็เราจะขอทรัพย์คืนเพราะเราต้องใช้รถทุกวันนะคะเพราะว่ารถเราก็ต้องแบบเอาไปค้าขายเนาะใช่ไหมคะพี่
ค่ะ ใช่เราแจ้ง ค่ะใช่ค่ะใช่
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะทางสถานีคะเดี๋ยวเราก็จะต้องเอ่อทางคุณพี่เนี่ยเขาจะเดินไปถามกับทางเจ้าหน้าที่ของการเคหะว่าเอารถเขาไปไหนอะค่ะยังไงก็ลองตามเขาไปดูนะคะ
ท่านที่หนึ่งเราจะขออำนาจจากเจ้าหน้าที่รัฐของเขาเลยว่า เขาวันนั้นเขาเป็นพูดเป็นคนพูดเองบอกว่า เอารถเราไปเราต้องให้เขามาตอบ เราจะให้เขามาตอบ
ครับ
เราจะให้เจ้าหน้าที่ไอ้คนที่
อันอันนี้อันนี้สอบถามจากผู้ผู้บังคับบัญชาเนาะผมผมไม่ทราบในส่วนนี้เนาะผมผมตอบไม่ได้ในส่วนนี้เนาะ
คือคือเรียนเรียนเรียนท่านอย่างนี้ค่ะ เรียนท่านอย่างตอนนี้เราก็นะเราก็ต้องการจะให้เขามารับปากกับเราเลยนะ
อืม
ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่คุณไม่ได้ลักทรัพย์หรืออะไรนะฮะหรือคุณไม่ได้ฉกชิงวิ่งราวหรือคุณไม่ปล้นเราเนี่ยคุณมาให้คำตอบตรงนี้เลย
อันนี้อันนี้อันนี้นี้ผมตอบไม่ได้เนาะตอบไม่ได้ผม
วันนี้เรา ก็นี่ไงฮะ ก็ท่านตอบไม่
เดี๋ยวจะขอสอบถาม
ตอบไม่ได้
ได้ท่านถึงบอกว่า
เขาอะค่ะว่าเขาจะยังไงอะไรตอนนั้น
ท่านเชิญเจ้าหน้าที่คนที่ที่เอ่อเอาทรัพย์สินเราไปเราแจ้งความไปแล้ว
ผมผม อ่ะฟังฟังเลยครับฟังฟังฟังครับตอนนี้เจ้าที่อยู่เนี่ยก็คือมาป้องกันไม่ให้เกิดเหตุ
คือไม่ไม่เกิดเหตุแต่วันนี้
ครับแค่นั้นนะครับแค่นั้นแค่นั้นฮะ
ให้เขาออกมา แค่นั้นไม่เกิดเหตุแน่นอนแต่ว่า
ผมผมผมไม่มีสิทธิ์ที่จะไปให้ใครมามาให้คำถามมาตอบมานี่ผมผม
ค่ะ
โอ
เอาอย่างนี้
ผมไม่สามารถที่บังคับเขาได้เนาะ
เคงั้น อย่างนั้นพี่ก็เดินไปถามเขาเลยงั้นพี่
ก็
เนาะ
พี่เจี๊ยบอะเดินไปถามเขา
คือถ้าจะตกลงก็
อันอันนี้นี่มาจาก
เรียนเชิญกันนะพบที่โรงพักก็ได้ครับ
มาจากมาจากหน่วยไหนครับเนี่ยมาจากหน่วยมาจากหน่วย
ใครฮะไม่ใช่จากหน่วยไหนให้จากผู้เสียหายเลย
ผู้เสียหาย
จากผู้เสียหายโอเค
อันนี้คือผู้เสียหายเลยค่ะ
อย่างนี้นะครับคือจะถ่ายจะอะไรก็ก็ได้หมดนะแต่อย่าไปรบกวนสิทธิ์เขาเท่านั้นเอง
ไม่ได้รบกวนสิทธิ์
ค่ะค่ะ
นะครับแค่นั้น
ค่ะคือหมายถึงว่าเราจะ
ค่ะ
ตำรวจพูดแค่นี้
จะขอสอบถามเขานะคะ
เราจะทวงทรัพย์
อ่าครับครับนั้น
อ่า
นั้น
ขอสอบถามเรื่องทรัพย์อย่างเดียวคือรบกวนไม่รบกวนแน่นอน
นั้นนั้นนั้นเจอนะครับเพราะว่า ตำรวจไม่ไม่ทราบในส่วนนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นเราเราเราจะเอาทรัพย์เราคืนเพราะว่าทรัพย์เราเนี่ยไม่ใช่น้อยนะคะรถสิบสิบกว่าคันเนี่ยนะฮะ
อ่า ค่ะ
จอดไว้อยู่เนี่ยเรามีหน้าที่ต้องต้องทวงถามคนที่ทำผิดอะค่ะ
อ่าแล้วตรงนี้สอบถามใครได้มั่งคะ
เออไปแจ้งความเนี่ยแจ้งแจ้งใครบ้างครับ ว่าใครที่เป็น
แจ้งที่โรงพักเลยค่ะ
ที่เป็นจำเลยนะผู้เสียหาย
แจ้งเออ
ไปแจ้งใครบ้าง
อ่าเนี่ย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 มาแล้วคนเนี้ยเนี่ย
เออเหรอ
อ่าคนนี้เลยค่ะ
คนเนี้ยเหรออืม
คนนี้เลยค่ะ ใครเป็นคนสั่งน้องให้มา
ผอครับผอ
อ่าพอพอเป็นคนสั่งใช่ไหม
ผผอของการเคหะเนี่ยเหรอคะ
พี่จะถามผมไม่ได้ผมเป็นผู้ปฏิบัติพี่ต้องไปถามผอครับพี่
ไม่ใช่เออแต่ก็น้องเป็นคนทำไงน้องเป็นคนทำไง
ไม่ไม่ค่ะ แล้วตอนนี้ถามใครได้คะในตรงเนี้ยค่ะ
ก็ไปถามผอข้างในครับ
ตรงข้างในข้างในเดี๋ยวจะไปข้างใน
ผออยู่ไหนอะเชิญ
อยู่
ก็
มาเลย
ข้างใน
ไปถามเลยถามเลย
เพราะพี่ พี่ไม่อยากจะหาว่าเข้าไปพี่ไปรบกวนพี่จะตามทรัพย์พี่คืนแค่นั้นเอง
ไม่หมายถึงผออยู่ในนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ตอนนี้ทรัพย์พี่จะไปเอาออกมาได้เอาออกมาคืนพี่ไหม
เอาผมไม่รู้ผม
แล้วใครสั่งน้องอ่ะ
ผม พี่ก็ไปถามผอพี่มาถามผมได้ไงผมไม่รู้
อ่ะ ใครเป็นคนสั่งน้องอ่ะว่าว่าว่าใครใครเอาของทรัพย์พี่ไปอ่ะ พี่พี่อยากรู้ว่าใครเอาทรัพย์พี่ไป พี่ไป
อ่าผอการเคหะผอการเคหะแห่งชาติครับ
ใครเป็นคนสั่ง อ๋อ ค่ะ
ครับ ซึ่งเขารับผิดชอบดูแลพื้นที่โครงการนี้นะ
อ่า
ครับ
ตอนนี้ไม่ใช่พี่ถามว่าเขาเป็นคนสั่งให้มาเอาทรัพย์พี่ไปใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็น
ไม่เขาเป็นคนสั่งใช่ไหมวันนั้น
เขาไม่ได้สั่ง คือเขาลงบันทึกประจำวันทำตามกฎระเบียบเรียบร้อยแล้ว
ไม่ ไม่ใช่เขามาสั่งให้เอาทรัพย์พี่ไปคืออย่างนี้พี่เป็นเป็นเจ้าของทรัพย์พี่เป็นเป็นผู้เสียหาย
พี่ขอขอดูเอกสารหน่อยครับ
พี่แจ้งความไว้แล้วภัทรวดีค่ะพี่บอกเลยพี่ภัทรวดีอภิเด่นนภาลัยนะ
ก็ก็เอาเอกสารมาดูครับ ครับ
วันนี้พี่จะมาถามว่า ใครที่เอาทรัพย์พี่ไปเอ่อเขาแล้วอ่าไม่แล้วไม่ใช่
ก็ทางกฎหมายครับเขาประสานฝ่ายกฎหมายแล้ว
แล้วแล้วสั่งพี่แล้วใครจะ
นะครับ พี่ต้องไปประสานทางฝ่ายกฎหมายนะครับ
ไม่ใช่แล้วใครจะเป็นคนเอาทรัพย์มาคือเออเอาพี่หรือจะไม่คืน
คืนครับคืนแต่ว่าคุณต้องแสดงเอกสารมาให้ถูกต้องนะ
ไม่ หรือคืนไม่คืน ไม่ใช่ พี่ พี่เป็นเจ้าของว่าคุณมาเอาทรัพย์พี่ไปอ่ะแล้วพี่มาบอกให้พี่แสดงไม่เอาไปได้คุณหนึ่งในนั้น
ผมไม่ได้เอาไป
วันนั้นแล้วพี่
ผมไม่ได้เอาไปคือคำสั่งเข้ามาจากเจ้าหน้าที่
แล้วพี่ก็สามารถจับ พี่ก็สามารถ
ให้เอารถไปเก็บไว้หลังโครงการเนี่ยเพื่อเจรจากัน
ไปวันนั้นคุณไม่พูดอย่างเงี้ยว่าเจรจาคุณฉกไปเลยต่อหน้าเนี่ย
ไม่พูดได้ยังไงเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เป็นยืนเป็นพยานอยู่เจ๊
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้นะคุณไม่ไม่ทราบว่าคุณจะคืนหรือไม่คืนคุณคุณต้องเอาทรัพย์มาคืนตกลง
เอ้า ทำไมคุณมาพูดแบบนี้ อ้าวคุณก็ไปเอาหลักฐานมาดิครับ
คุณแปลคุณแปลผอที่เขารับผิดชอบมาเถอะฮะว่าว่าเขาเขาคืนทรัพย์เขาจะคืนทรัพย์พี่เมื่อไหร่
ได้ได้ไม่มีปัญหาหรอกตรงเนี้ย
แล้วเอาทรัพย์พี่ไปยังไง
แต่ว่าถ้าคืนกันแล้วเนี่ยก็ไปคุยกันเรื่องกฎหมายว่าห้ามมาจอดในพื้นที่ของเคหะซึ่งมีหลังโฉนดของเคหะเนี่ย ก็เดี๋ยวท่านผอ.
ก็ไม่ทราบอันนี้อันนี้ไม่เรื่องพี่ไม่รู้แต่ตอนนี้เรื่องทรัพย์คุณเอาทรัพย์พี่ไป
ก็จะมา มาชี้แจงให้ฟังนะครับ ผมไม่ได้
พี่บอกแล้วว่าอย่าเอาทรัพย์พี่ไปแล้วคุณเอาทรัพย์พี่ไป
ในทรัพย์พี่ขอดูเอกสารของทรัพย์พี่ดิครับก็ไปเอามาดูครับเชิญเชิญไปเอามาดูครับ
คุณเอาทรัพย์พี่มีสิ คืออย่างนี้ วันนี้พี่มาทวงอย่างเงี้ย
ไว้ถ่ายภาพไว้พี่
พี่พี่มีแน่นอน
ถ่ายภาพไว้นะ
พี่มีแน่นอน
มัน บุกรุกเนี่ยบุกรุกแบบเนี้ย
พี่มีแน่นอนไม่ นะ
ก็เชิญไปเอามาครับไปเอามา
พี่มีพี่มีนะ พี่เป็นผู้เสียหายถ้าวันนี้พี่ไม่เข้ามาถามอย่างเงี้ยแล้วแล้ว
อันนี้บุกรุกครับไม่ได้เข้ามาถามครับเขา
แล้วพี่จะรู้ได้ไง
ก็สอบถามก็
เรียกบุกรุก
อ่า
สอบถามได้ครับ
พี่เป็นผู้เสียหายนี่ไงว่าว่าเราบุกรุกเลยนะเอาทรัพย์เราไปยังว่าเราบุกรุกนะอ่านี่ไงที่ยังบอก
นี่มันเป็นพื้นที่ของเคหะไงครับ
วันนั้น วันนั้นพี่ก็เห็นต่อหน้าต่อตานะว่าว่าคุณน่ะเอาทรัพย์พี่ไป แล้วคุณก็กันเป็นชายฉกรรจ์เลยกันมาตั้งหลายคนไม่ให้พี่ไปดูทรัพย์อ่ะอย่างเงี้ย คุณก็คิดเอาแล้วกัน
ไม่มีการไม่มีการนี่นี่เขาไปดูเนี่ยเขาไปดูหมดแล้วเนี่ยเขาไปดูหมดแล้วเนี่ย
ผอ. ตกลงผอ. ผอ. ผอ.โครงการเป็นคนสั่งใช่ไหม
ใช่ครับ
ผอ.โครงการนะโอเคผอ.
ใช่ครับ อ่าครับเชิญไปคุยกับ
ผอ. โครงการเป็นคนสั่ง
กับผู้ใหญ่คุยกัน
นะแล้วก็นะ
ทางกฎหมายนู่นครับ
จะคืนทรัพย์พี่ยังไงพี่จะถามวันนี้พี่จะมาทวง
อ่าก็เดี๋ยวไปเจรจากันไงครับ
ไม่เจรจาพี่ถามว่าจะทวงทรัพย์พี่คืนยังไงไม่ให้เจรจาทรัพย์ของพี่ทำไมต้องเจรจา
อ่าเดี๋ยวจะให้พอทางผอเนี่ยเขาเจรจา
ทรัพย์ของทรัพย์สินน่ะมันของพี่ทำไมต้องเจรจา
เอาก็ต้องมีการเจรจาครับเพราะว่าคุณอยู่ๆคุณมาไม่มีเอกสารมาแสดงอะไรเนี่ยเขาจะรู้เป็นทรัพย์ของคุณไหม
ต้องคืนสิ ใช่ไหม คืนไหมล่ะ
เรื่องรถเนี่ยผมเก็บมาไว้ให้อย่างดีไม่มีเสียหาย
เราไม่รู้แหละแล้วแล้วคุณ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 รักเปล่า
รถที่จอดเสียอยู่ข้างทางนี้นะครับ ไม่ได้ลัก
คุณเอาไปเปล่าเอาไม่รักเอามาคืนวันไหน
อันนี้ก็ต้องเรียนผอ.ของพื้นที่ก่อนนะ ผมทำตามกระบวนการของกฎหมายอยู่แล้วครับ
นะ ไม่รับเอามาคืนนะ คุณมีสิทธิ์อะไรในการมาเอาทรัพย์คนอื่น
ไอ้เรื่องสิทธิ์เนี่ยเขาเขาไปแจ้ง
ต้องถามว่าคุณมีสิทธิ์อะไรในการมาเอาทรัพย์คนอื่น
เขาไปแจ้งเขาไปแจ้งหมดแล้ว
คุณมีสิทธิ์อะไรมาเอาทรัพย์คนอื่น แค่นั้นน่ะคุณมีสิทธิ์อะไรมาใช้วิธีการป่าเถื่อนเอารถมาลากมาขโมยของเราไป
ไม่มีป่าเถื่อนครับผมเขามีหนังสือมีเอกสาร
ไม่ป่าเถื่อนได้ไงวัน
จากทุกอย่างครับ
วันนั้นคุณไม่ใช่อย่างนี้วันนั้นนะจ๊ะคุณมีสิทธิ์อะไรมาลากรถเราไปมาเอารถเราไปมาเอาทรัพย์สินเราไปนะซึ่งมันเป็นของเรานะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่หรอกครับ
ถ้าเราจะทำหรืออะไรเราต้องมีคุณมาลากเนี่ยโดยที่เราไม่ได้ยินยอมเนี่ยอย่างเงี้ยคืออะไร คุณตอบ
ไม่ยินยอมได้ยังไง
เราไม่ยินยอม
เจ๊ไม่ยินยอมได้ยังไง ก็เขามีหนังสือมีเอกสารมาให้ดูแล้ว ทำไมเจ๊พูดอย่างนี้
นะ เราไม่เราไม่ได้ยินยอมไงเขาก็เป็นใครไงใครสั่งมา
อืม
ใครเป็นคนสั่งมา
ก็ผมก็บอกแล้วว่าผอ.ของเคหะครับ
ใครเป็นคนสั่งมาอ่าผอการเคหะนะ
ใช่
อ่าผอการเคหะเป็นคนสั่ง
ครับรับทราบแล้วนะแล้วก็ไปเจรจากันครับ
ผอการเคหะนะฮะ
พื้นที่นี้เขากำลังพัฒนาอยู่ครับอย่ามาก่อความวุ่นวายนะครับ
เป็นคนสั่งแล้ววันนี้วันวันนี้ก็คาดว่าน่าจะผอ
ขอเชิญนักข่าวด้วยครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่วันนี้ผอก็น่าจะมานะคะ
ขอเชิญนักข่าวออกไปด้วยครับ
นะ
นะ
วันนี้ผอก็ผอก็น่าจะมานะ
พอครับพอ